Club Love.
ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนอยากรู้แล้วคุณแม่
อืม
ว่าทำไงให้ความรักแล้วมันก็รวยขึ้นด้วยไง
อืม
ยังไงนั้นแน่แน่
คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังนะคะว่าตามตำราจีนอันนี้ไม่ได้โมเมมาเองนะคะดิฉันเนี่ยคุณรู้ไหมว่าดิฉันเป็นคนดูแม้กระทั่งหันหัวนอนไปทางไหนจะรวย
ค่ะ ค่ะ อืม
ใส่เสื้อผ้าสีอะไรผ้าปูที่นอนหมอนสีอะไรถึงจะรวย
ค่ะ
นะคะถึงจะสุขภาพดีเขาจะมีทิศหมดเลยดิฉันเรียนมาหมดเลยแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ต้องไปเปิดตำราแต่ถามว่าตำรายังอยู่ไหมยังอยู่นะคะ
อืม ค่ะ จ้ะ อืมค่ะ
ดิฉันเก็บไว้อย่างดีแล้วก็หนึ่งในตำรานะก็บอกว่าการที่ว่าบางทีเนี่ยความรักไม่มีอุปสรรคในบ้านมันเยอะทำมาค้าขายไม่ราบรื่น
จ้ะ ค่ะ
นะคะเขาบอกให้ผัวเมียนะเอากัน
อืม อืมค่ะ
มีเพศสัมพันธ์กัน
ค่ะ
จริงๆมันเป็นการแก้เคล็ดเลยนะเขาบอกว่ามันเป็นการรวมพลังคือผู้ชายกับผู้หญิงมันคือหยินหยางมันจะต้องอยู่ด้วยกันมันจะต้องรวมพลังกัน
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่ามันจะต้องเป็นผัวเมียเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าผัวไปเอาข้างนอกบ้านเนี่ยพลังในบ้านมันจะลดลง
อืม
ผู้ชายผู้หญิงไปเอากับผู้ชายนอกบ้านพลังมันก็จะลดลงในบ้านมันจะมีแต่ความร้าวฉานแล้วก็
ค่ะ
กิจการการงานมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงเขาบอกผัวกับเมียเนี่ยจะต้องมีเพศสัมพันธ์กันให้เป็นประจำให้เป็นประจำด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คือพอการมีเพศสัมพันธ์เสร็จปุ๊บมันเป็นการรวมคือตำราจีนเขาจะบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยพอมีเพศสัมพันธ์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเกิดความมันเกิดเป็นผลไม้ก็คือเป็นลูกเป็นเด็กมีลูกหลานเต็มบ้านมันคือความสุข
อืม อ๋อ
แต่นี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยการคุมกำเนิดเนี่ยถ้าถามว่าการคุมกำเนิดการกินยาคุมเนี่ยมันตัดพลังไหมเขาบอกไม่ตัดนะคะ
อืม
มันอยู่ที่สภาวะจิตใจของสองคนว่าการร่วมเพศการร่วมรักกันอ่ะมันมีแต่การอำนวยอวยพรซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืม
ต้องมีเพศสัมพันธ์กันด้วยความสุขความรัก
ค่ะอืม
นะคะแล้วปัญหาต่างๆคนเคยขายของไม่ดีนะคะพูดบอกเลยว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ให้ผัวเอาเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเกิดสะดุดเกิดขายของไม่ดีเกิดการค้าไม่ดีคุณลองให้ผัวคุณเอาผัวคุณจะเอาเมื่อไหร่คุณเอาเลย
อืม
คุณลองดูสิว่าการทำแบบนี้ แล้วก็มันจะทำให้การค้าเจริญรุ่งเรืองดีขึ้น
อืม
มันจะทำให้การค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองดีขึ้น
ค่ะ
รู้ไหมว่า ผู้ชายเนี่ยที่ไปเอาผู้หญิงนอกบ้านเนี่ย
ค่ะ
ไปมีผู้หญิงนอกบ้านนะในบ้านมันจะเป็นไฟลุกขึ้นมา
อืม
จะบอกให้เมียจะรู้หรือเมียจะไม่รู้ก็ไม่รู้
ค่ะ
มันคือไฟธาตุไฟมันจะเข้าบ้านมันจะร้อนรุ่ม
ค่ะ
ผู้ชายก็เหมือนผู้หญิงก็เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าแค่คิดแค่ ไปปันใจ ไปมีอะไรกับผู้ชายนอกบ้านไปมีชู้ไปมีกิ๊กผัวจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่ไฟมันจะลุกกลางบ้าน มันจะมีตำแหน่งไฟลุกด้วยนะกลางบ้านนะเพราะฉะนั้นนะพี่บอกว่าลูกหลานจะเดือดร้อน
อ๋อ ค่ะ อืม
ทำมาค้าขายมันจะเดือดร้อนพอไฟลุกอยู่ในบ้านร้านค้าเนี่ยคนจะเดินเข้ามาในบ้านคนจะเดินเข้ามาทำอะไรในบ้านมันก็ร้อนรุ่มคนจะไม่เข้า
ค่ะ
เขาบอกว่าการมีอะไรกันมันคือมีการทำให้พลังความร้อนความเย็นมันสมดุล
อืม ค่ะ
มันจะต้องมีอะไรกัน
อ๋อสำหรับสามีภรรยา
มันจะต้องมีเพศสัมพันธ์กันสำหรับสามีภรรยาอันนี้คือเคสเลยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ทะลึ่งด้วยนะคะแต่ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เนี่ย
อืม
ก็เอาของอาจารย์เนี่ยนะไปนั่งวิเคราะห์ตามหลักวิทยาศาสตร์
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ตามหลักวิทยาศาสตร์
ค่ะคุณแม่
พี่ว่ามันเข้ากับชีวิตมนุษย์เราจริงๆก็คือ
ค่ะ
มันจะเกิดความรักความผูกพันกันมากขึ้น
อืม
ตอนนี้พอมันมีความรักความผูกพันเสร็จปุ๊บเนี่ย บางทีมีอุปสรรคหรือมีอะไรมาเนี่ยมันจะมีความบากบั่นเพราะว่ามันมีความรักเป็นที่ตั้งไง
ค่ะ
จะค้าขายไม่ดีกูก็ทนเพราะกูรักเรารักกันเราอยู่ของคนที่เรารักอะไรมันก็ทนได้พี่คิดว่าแบบนี้คือตำราจีนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันเข้ากับหลักวิทยาศาสตร์ได้ไงพี่ก็เลยว่าการเอากันเนี่ยระหว่างผัวเมียนะเป็นผัวเมียนะมีอะไรกันเนี่ย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
นะคะมันก็จะทำให้ทุกอย่าง
อืม
โชคดี
ค่ะนะ
นะคะนี่คือเคล็ดลับนะคะ
อ่ะลองปฏิบัตินะสามีภรรยาตัดมา SMS นิดนึงค่ะคุณแม่เขาบอกว่าถามคุณอ้วนด้วยว่า DHA กับคอลลาเจนเนี่ยช่วงเข้าพรรษามังสวิรัติทานได้ไหมคะ
DSA กับคอลลาเจนไม่ได้ทั้งคู่ค่ะ
อืม ค่ะงดไปก่อน
งดไปก่อนค่ะ
3 เดือนเนาะ
DSA มันเป็นปลานะคะคอลลาเจนมันก็เป็นปลานะคะ
ค่ะ อืม
ใครที่ไม่ได้กินมังสวิรัติเราก็กินไปใครกินมังสวิรัติก็ไม่ต้องกินนะคะของพี่ก็ไม่ต้องซื้อค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะช่วงนี้ก็อัดไปเลย2ซอง2ซองถ้ามี
อ่ะ
คอลลาเจนอยู่ไง
ก็ใช่ไง
ก็กินก่อนหนูก็2ซองแล้วค่ะตอนนี้2ซอง <laughs> ไว้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าพรรษาแล้วหยุดหมดไง
แล้วรู้สึกไหมว่าผิวดีมากอะ
ดีทุกคนก็ทักหมดคือมันเราจะรู้สึกด้วยตัวเองอยู่แล้ว
แล้วผิวมันจะเป็นชมพูไม่รู้ตัวรู้ป่ะ
ค่ะ มันจะเป็นแบบประมาณนั้นนะคะอ่ะใครที่ทานเนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดทุกคนนะคะอ่ะตัดมานะคะในเรื่องของการที่มีเคล็ดลับอย่างที่คุณแม่บอกว่าสามีภรรยาควรจะมีเพศสัมพันธ์กันนะคะก็จะดีกับที่บ้านด้วยทีนี้เขาบอกว่าเคล็ดลับที่จะเติมไฟรักที่จะมากขึ้นก็คืออย่างแรกเนี่ยจงมีร่างกายที่ฟิตพร้อมตลอดเวลา คือบางคนแข็งแรงออกกำลังกายบ้างนะคะ
แข็งแรง กินดีอยู่ดีเนาะ
กินดีอยู่ดี
อ่ะระหว่างนี้เรารอรับสายด้วยนะคะ
ค่ะ 029605022 และ 029605088 นั่นเองนะคะ
ดิฉันก็ขอนัดยานัดนะคะเดี๋ยวนี้ฉันไม่อายนะผู้ชายอยากเห็นไปเลยกูจะนัดซะอย่าง
อืม เออ เออนะ
ไม่มึงจะไม่รักกูตรงที่กูนัดยานัดก็ปล่อยมึง เมื่อก่อนอายคนกลัวคนรู้ว่าแก่ไง
ค่ะ อืม เออเป็นความสุข
มันสบาย
เออนะคุณแม่นิดนึงที่บอกว่าวูดดี้ทำไมอะคะเมื่อวานนี้
คือมาวูดดี้เมื่อวานนี้
ค่ะ
ก็เขาสัมภาษณ์เสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิมนะคะซึ่งเป็น
อ๋อ
เจ้าพ่อพระเครื่องชื่อดัง
อืมอืม
แล้วก็พอดีเสี่ยอู๊ดเนี่ยเขาก็พูดถึง คนที่เขารักมากที่สุดในชีวิตสองคน
ค่ะอืม
นะคะ
อืม
ที่แรกเลยนะพี่บอกเลยนะว่าบอยแบนด์เนี่ย
ค่ะ
ที่แรกทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นออยธนา
อืม
ไม่ใช่นะคะไม่เกี่ยวกับออยธนาเลยนะคะออยธนารู้จักกับเสี่ยอู๊ดแต่ไม่ใช่นะคะไม่เกี่ยวกันไม่มีอะไรเลยออยธนา
ค่ะ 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 อืม ค่ะอือฮะ
นะคะแต่คนที่เสี่ยอู๊ดพูดหมายถึง
อ๋อเหรออืม
แล้วก็ คนนี้เขารู้กันหมดทั้งประเทศแล้วแต่คนนี้ไม่ค่อยมีใครรู้
อ่าคนนี้ก็รู้อยู่แล้วอ่าคนที่เป็นข่าว เออเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้รู้ซะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ คือถ้าถามว่าเสี่ยอู๊ดเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพี่ๆเขาให้ฟังนะเสี่ยอู๊ดเนี่ยพี่บอกว่า
ค่ะค่ะ
เขาเนี่ย เขารักมากนะ
อืม
เขารักมากนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้ทุกอย่างที่ต้องการนะเขาให้
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยนะคนหลังนะคนหลังที่เป็นนักร้
อืม อ่าฮะ ค่ะ บอยแบนด์
องบอยแบนด์เนี่ยเสี่ยอู๊ดก็ให้ไปเยอะนะ
น่ะ อ
แต่วันที่เสี่ยอู๊ดมีปัญหา
ืม ไม่มี
มีปัญหาคนเนี้ยเขาเอาทุกอย่างมาคืนโดยที่เขาไม่เอาอะไรเลยนะ
อ๋อ อ่าอ่า
ไม่เอาอะไรเลยนะคืนหมดเลย แล้วเสี่ยอู๊ดก็รักคนนี้ว่าเขาเป็นเด็กดีแต่เขาก็น้อยใจอยู่ว่า
อ๋อ อ่าอ่า ค่ะ
ทำไมไม่ไปเยี่ยมเขาในคุก
เออ
ใครจะกล้าไปเยี่ยมนะคะพี่อู๊ดเสี่ยอู๊ดขา
เออ เออเนาะบางทีนะนิดนึง
คืออันนี้เราคือเราเขาเข้าใจว่าเสี่ยอู๊ดก็น้อยใจใช่ไหมว่าทำไมคนที่รักมากๆนิสัยดีมากๆเนี่ย
ค่ะอืม อืมอืม
การออกจากคุกออกมาเราก็จะมาเจอกัน
ค่ะ
นะครับมาเป็นเพื่อนมาเป็นพี่น้องกันอะไรเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เสี่ยอู๊ดก็ต้องเข้าใจว่าใครจะกล้าเข้าไปอะคะ
อืม ค่ะ อืม
ใครจะกล้าเข้าไปหาล่ะคะเพราะถ้าเกิดเข้าไปหามันก็คือมันคนจะตีความผิดเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ อืมบางทีเนาะอืม
นะคะ บางทีเราก็ต้องเข้าใจเด็กด้วย
ค่ะ
แล้วเด็กคนนี้ก็ ไม่เอาอะไรเลยนะ
อืม
เด็กคนนี้
ไม่เอาเลย
ไม่เอา
อืม
คือเคยขอเงินนะคะเท่านี้นะคะ
อืมอืม โอ้โห
ใช่
เหรอคะ
แต่ว่า
อืม
เขาก็ยังคบกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แต่ว่าที่เขาซื้อเนี่ย
อืม อืม อ่า เอาให้เอาคืน
คืนหมด คืนหมด
อ๋อ
เด็กคนนี้คืนหมดก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารัก
อืมอืมก็โอเค ค่ะอืม
อ่ะมีสายมานะคะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
พี่อ้วนกับพี่บีนะคะสวัสดีค่ะน่ารักทั้งคู่เลย
พี่โอค่ะ
พี่โอค่ะ
เหรอคะโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะ
คือจะถามว่าเวลาแฟนทำเวลาหนูเป็นประจำเดือนนะคะ
เชิญ
จ้ะ
ทำไมเขาชอบยุ่งล่ะคะ
หนูอายุเท่าไหร่คะ
อายุ13 13ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
อายุ33ค่ะ
คือพี่บอกเลยว่าการบางคนประจำเดือนมาเนี่ยประจำเดือนมาบางคนฟีโรโมนยังมีอยู่นะ
33 ค่ะ ค่ะ
คือการ ในตัวผู้หญิงเนี่ยมันจะมีต่อมอยู่ต่อมหนึ่งเขาเรียกว่าต่อมฟีโรโมน
อืม
นะคะซึ่งตอนนี้คือต่อมฟีโรโมนออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวฟีโรโมนมันจะไปกระตุ้นอารมณ์ทางเพศให้ผู้ชายมีความรู้สึก
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้33เนี่ยพี่เชื่อว่าฟีโรโมนมันหมดไปนานแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่มันเกิดความฝังใจความเคยชิน
ค่ะ
อืม
บ่อยมากเลยค่ะ
อืม
คืออย่างนี้ค่ะเขาจะฝังใจเขาก็จะมีอะไรกับหนูตอนมีประจำเดือนตั้งแต่ได้กันใหม่ๆตอนฟีโรโมนหนูยังไม่หมดอ่ะแล้วมันเกิดความเคยชินมันเกิดความรู้สึกว่ามันมีความสุขตอนมีประจำเดือน
ค่ะ
เขาก็เลยเอาหนูตอนมีประจำเดือนไงคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะอืม
มันเขาเหมือนเขาไม่รังเกียจอะค่ะ
ค่ะ
เขารักหนูอะสิแต่ถ้าถามว่ามีอันตรายไหม
อืม
พี่บอกเลยนะคะว่าในขณะที่หนูมีประจำเดือนนะผนังมดลูกต่างๆของหนูมันก็อ่อนแอ
ค่ะ
เขาหนูบอกให้ไปซื้อถุงยางอนามัยเขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าไม่สนุกอะไรเงี้ยว่าอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ ก็มันเหมือนแบบมีอะไรมากั้นอยู่ไงผู้ชายหลายคนคิดแบบนั้นแล้วตอนนี้ตอนประจำเดือนเนี่ยช่องคลอดผนังช่องคลอดมันลอกมาออกมามันก็อ่อนแอไง
ค่ะ อืม
ค่ะ
มันถ้าเกิดว่าผู้ชาย ไม่สะอาดจริงๆมันก็อาจจะติดเชื้อได้แต่ในขณะเดียวกันนะของผู้ชายนะถ้าเกิดว่ามีแผลหรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประจำเดือนมันก็คือมันก็จะมีของเสียสารคัดหลั่งต่างๆออกมาด้วยเขา
อืม
ค่ะ
ก็พร้อมที่จะอาจจะติดเชื้อได้ นะคะตอนนี้ไอการที่เขาไม่รังเกียจแล้วก็ชอบแบบนี้เขาติดใจตั้งแต่คุณมีฟีโรโมนอยู่แล้วก็เขารักคุณไงแต่พี่เชื่อว่าเขาคงไม่เลียลงไปตรงนั้นมั้งตอนมีประจำเดือนน่ะ
อืม
อืมไม่อะค่ะเขาไม่เคยทำค่ะ
แต่ว่าก็มีอะไรกันใช่ไหม ดึงออกมาก็จะมีเลือดติดออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาไม่รังเกียจก็ไม่เป็นไรดีแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วบางทีเขาก็ ทำนี้ประจำของเขาบ่อยละค่ะ
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
เขาทำนี้บ่อยเขาประจำของเขาแล้วค่ะ
คือประจำเดือนมาเมื่อไหร่โดนฟาดมานั้นอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็ดีไหมล่ะหนูเสร็จไหมตอนมีประจำเดือนน่ะ
เขาเสร็จก่อนหนูแล้วค่ะ
แต่หนูมีเสร็จบ้างไหมตอนมีประจำเดือนน่ะ
ไม่หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบไม่สนุกค่ะ
หนูจะชอบตอนไม่มีประจำเดือนใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อ๋อนะคะอ่ะ
เพราะ
อืม
หนูกลัวเป็นหลายอย่างอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ผู้หญิงจะมีอารมณ์มากๆก็ตอนก่อนมีประจำเดือนจะมีอารมณ์ทางเพศใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ตอนมีประจำเดือนมันก็ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าฮอร์โมนมันแบบมันโดนหลั่งออกมาแล้วอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
จ้า
นะคะแล้วหนูจะมีวิธีหนูคุยยังไงกับเขาหรือเปล่าตอนมีประจำเดือนน่ะ
ก็บอกเขาบอกว่าพี่นี่หนูเป็นจำเดือนนะอย่ายุ่งเลยมันหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ไปถุงใส่ยางทำไมกันเถอะเขาบอกว่าก็ไม่สนุกไม่ชอบ
แล้วหนูไม่บอกเขาว่าหนูก็ไม่ชอบ
หนูก็บอกเขาไม่ชอบเขาบอกสนุก ไม่สนุก
เขาก็ขอใช่ไหม
เขาก็ ค่ะ เขาก็ให้
อ่า
ก็ระวังโรคนิดนึงนะเพราะมัน
เออ เออ
ตอนมีประจำเดือนมันก็จะมีแบบว่าผนังช่องคลอดเราอ่อนแอไงเป็นโรคได้ง่าย
แต่พี่บอกนะคะมันเป็นรูของหนูนะถ้าหนูหนีไปหนูไม่ยอมเขาก็เอาหนูไม่ได้นะ
<chuckles>
ฮะ
ก็ค่ะ
เราลองคุยดูเพราะว่าอาจจะแบบนิดนึงไงกลัวเป็นโรค
ฉันว่าแกก็เสียวมีความเสียวปนอยู่มั่งอะไรกันถึงยอมเขาอะ
ไม่หนูมันไม่มีอารมณ์นะ
เนี่ย
อ๋อไม่มีอารมณ์ก็บอกเขาไปเลยว่าหนูเจ็บหนูอะไรก็พูดไปพูด
อืมอืม
หนู
ความรู้สึกจริงๆไปแล้วก็ให้เขาแก้มีอะไรกันตอนก่อนมีประจำเดือนไหม
นี่หนู ดูนี่
เนี่ย
พี่จะกระแทกทั้งวันทั้งคืนหนูก็ยอมแต่ตอนมีประจำเดือนอย่าเลยค่ะอะไรเงี้ย หนูไหวไหมล่ะตอนมีประจำเดือนน่ะ
ก็มันมี3 วันเขายุ่งทุกวันเลยอะค่ะ3 วัน
อ๋อนะคะ
อืม
ถ้าวันไหนไม่มีเขาจะไม่ยุ่งอะไรเงี้ย
หนู อยากให้พี่ไปช่วยอะไรหนูไหม
เนี่ย <chuckles>
<laughs>
อ่ะโอเคมันเป็นเนี้ยผัวเมียก็คุยความจริงกับเขานะคะ
ใช่ อันนี้เพิ่งติดนะคะพี่ขอเสื้อตัวหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ขอเสื้อตัวหนึ่งได้ไหมคะ
เสื้ออะไรยะฉันไม่ได้แจกเสื้อ
เสื้อยืด นะคะ
เออ
เออ
โอเคนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
เออ
นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้แจกเสื้อ
<chuckles> น่าจะดูรายการช่องแชร์ทั้งวันน่ะน่าจะมีบางรายการที่แจกมั้ง
เออ เออ
เนาะอ่ะนะคะเอสบอกว่าพาแฟนไปเที่ยวต่างจังหวัดเปลี่ยนสถานที่บ้างอันนี้คือการเติมไฟรักของคู่เขา
อ่า เติมไฟรักก็ดี
นะจ๊ะอ่ะต่อไปค่ะเขาบอกว่าจงรักษาความสะอาดและความเนียบคือทุกคู่เนี่ยนะคะควรจะมีความพิถีพิถันในเรื่องของความสะอาดกันบ้าง
อืม อืม
คือบางคนพอคบกันได้สักพักจะเกิดความเคยชินบางคนก็อาจสมัยก่อนชอบอาบน้ำก่อนนอนเดี๋ยวนี้ไม่เอาละเหนื่อยก็ขี้เกียจนอนทั้งอย่างนั้น
อืม อืม
อันเนี้ยไม่ได้นะคะมันจะทำให้ไฟรักที่เคยมีเนี่ยมันมอดลง ก็พยายามดู
อ่ะ นี่ดิฉันไม่ได้เป็นหวัดนะคะดิฉันแบบนัดยานัดมันจะมีน้ำมูกใสๆต้องสั่งออกมาแล้วโล่งโล่งติดใจมากอะจมูกดำ
ค่ะ อืม เออเออ อืม มีความสุขเนาะ
นัดยานัดมีความสุขมากวันละประมาณ7-8
เออ
ทีอะ
<chuckles> อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าตอนนี้ให้ไปเต็มที่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเติมไฟรักกันต่อค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
Club Love.